อ๋อผมชื่อนายแพทย์วินวัฒน์นะครับ กับคุณกิติยาภรรยา มีลูกชาย ชื่อน้องใบบุญอายุขวบกับ9 เดือน
ตัวเองจะเป็นปมด้อยคือรู้สึกว่ากลัวภาษาอังกฤษอะค่ะคือเรียนมาก็แบบมันไม่ได้อยู่ในหัวเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบอ่านเนี่ยรู้แล้วก็แบบเข้าเว็บไซต์ก็รู้ว่าแม่ๆหลายคนก็คือทำได้ เราก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าเราจะทำมันน่าจะทำได้แต่มันยังมีกำแพงบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำลายกำแพงอันเนี้ยได้ยังไง แต่พอมาวันนี้ก็คือมันก็ได้ทำลายกำแพงอันนั้นไปแล้วจากการที่เราได้ฟังหรือว่าจริงๆเนื้อหามันก็ใกล้เคียงกับในหนังสือเพียงแต่ว่าการมาเวิร์กช็อปเนี่ยมันสัมผัสจริงอะค่ะแล้วก็แบบว่ามันได้ตอบในสิ่งที่บางทีเราอ่านหนังสือแล้วเราติดอยู่แล้วเราก็มาเจอของจริงที่เขาตอบแล้วก็ มันจบภายใน1วันเลยจากที่เราอ่านหนังสือแล้วเราก็แบบคิดวนเวียนอยู่กับมันว่าเราจะเริ่มเราจะทำแล้วที่ทำมันถูกหรือเปล่ามันก็ไม่ได้แบบได้รับคำตอบว่าถูกหรือผิดแต่ว่านะวันนี้มันคือมันได้แนวทางแล้วก็ได้ความชัดเจนในการที่เราจะเอากลับไปปฏิบัติต่อกับลูกที่บ้านแล้วมันก็ได้แรงบันดาลใจได้กำลังใจที่ในสิ่งที่เราทำอยู่ทำให้เรามีกำลังใจที่เราจะทำต่อไปให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันโอเคนะมันดีนะแบบบางครั้งการเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องการกำลังใจอะค่ะหรือว่าแรงบันดาลใจที่เราจะทำต่อไปเพราะว่าบางทีเราอยู่บ้านเราก็อยู่กับลูกกัน2คนแต่ว่าการที่มาตรงนี้มันก็ได้เพื่อนๆที่เขาก็ร่วมแชร์เขาก็มีปัญหาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเจอของจริงมันรู้สึกว่ามันชัดเจนมากกว่าค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่บิ๊กที่เสียสละเวลานะคะแล้วก็มาแบ่งปันเรื่องดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วกับหลายๆครอบครัวให้กับครอบครัวเล็กๆอีกหลายๆครอบครัวก็อยากจะเชิญให้เพื่อนๆนะคะที่สนใจแนวด้านนี้อยู่อาจจะเคยอ่านหนังสือแล้วหรืออาจจะยังไม่เคยอ่านมาก็มันก็ฝนคิดว่ามันประหยัดเวลา <laughs> คือมันทำให้เราแบบใช้เวลา1วันแล้วเราเคลียร์เกี่ยวกับแนวทางที่ชัดเจนแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติได้จริงทันทีก็เชิญชวนนะคะให้เพื่อนๆมากันค่ะ
บางทีเราก็อ่านหนังสือแล้วแต่ว่ามันช่วยเติมเต็มในบางจุดที่เราไปทำมาแล้วว่าเราที่ทำเราดีดีหรือยังแล้วตรงไหนต้องแก้ไขบ้างเนี่ยวันนี้ก็จะช่
คือฝนคิดว่าแบบอ่านหนังสือบางทีมันเป็นการตีความ
วย
ไม่มีใครบอกว่าที่คุณตีความมันโอเคไหมแต่นะวันนี้คือเราอ่านหนังสือเรามาฟังแล้วเราก็ได้มาทบทวนเหมือนกับ final ว่าเฮ้ยที่เราตีความมันโอเคไหมมันถูกต้องหรือเปล่าอะค่ะก็คิดว่ามัน
ตรงไหนทำดีแล้วก็ต่อยอดทำต่อไปอันไหนต้องแก้ไขก็ปรับปรุงนิดนึง
ใช่ ปรับปรุง
มันก็จะดีขึ้นทุกคนทำได้หมด
ขวบ2เดือนนะคะเขามีคลังคำศัพท์มากกว่า300คำแล้ว
ที่เขารู้
ที่เขารู้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยแล้วก็ ก็เลยมันก็ไม่ข้องใจเพราะคือเราเคยสอนเขาอย่างเช่นสีฟ้า สอนว่า blue สอนว่าลูกโป่งคือบอลลูนแต่เราไม่เคยสอนว่านี่คือ blue balloon ไม่เคยสอน
เพราะว่ารวมกันได้
แต่เขารวมเอง คือตอนนั้นเล่นๆกันอยู่เขาหยิบขึ้นมา เขาหันไปบอกคุณยายที่พูดภาษาไทยว่าลูกโป่งสีฟ้า แล้วหันไปบอกคุณยายที่พูดภาษาอังกฤษว่านี่คือ blue balloon ซึ่งเราแบบแค่เนี้ยเราแบบ happy มีความสุข
เขาแยกหมวดได้เองได้
เขาแยกเองแล้วก็ผสมคำเอง ก็แบบก็มันก็ตอบโจทย์แล้วว่าทฤษฎีมันใช้ได้อะค่ะ ก็คิดว่าก็ต้องทำต่อไป มันสำคัญสุดเลย คือแรงบันดาลใจ พอเรามีแรงบันดาลใจ เวลาเราไปทำจริงอ่ะมันก็จะแบบต้องเจออุปสรรคละคนรอบข้างเสียงผู้คน หรือว่าทำแล้วมันแบบบางทีมันคนเดียวอ่ะมันก็แบบท้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเรามีแรงบันดาลใจปุ๊บเราก็ต้องรู้จักที่จะเติมกำลังใจให้กับตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ หรือว่าการที่มาสัมมนาแบบเนี้ยมันก็คือช่วยได้ก็อยากบอกว่าบางครั้งเราต้อง checklist ตัวเองว่าเฮ้ยพลัง power กำลังใจที่เรานำเสนอให้ลูก เพราะยิ่งโดยเฉพาะวิธีเนี้ยมันต้องสื่อสารด้วยท่าทาง มันต้องมี acting ต้องเป็นนักแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบมันก็ต้องเพิ่มพลังกำลังใจตรงนั้น
อืม
ไม่งั้นเราก็คงทำไม่ได้อะค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือถ้าใครที่แบบเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยคือเข้าใจแนวทางแล้วก็โอเค ถ้าไม่เข้าใจก็มา หรือถ้าเกิดเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีพลังขาดกำลังใจก็อยากให้มาเติมไฟตรงนี้ค่ะ ยังไงก็เพื่อลูกนะคะ
All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me why'd you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today,
เหมือนมาจุดประกายความคิดใหม่
I'm officially missing you.
แนวคิดใหม่อะค่ะว่า ภาษาอังกฤษจริงๆมันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายแค่ว่าเราอะมีแนวคิดผิดเท่านั้นเองแล้วเราก็เลยไม่อยากให้ลูกของเราหรือว่า generation ต่อๆไปเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนเราอีกอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ก็เลยรู้สึกว่าเวิร์กช็อปเนี้ยมันดีมากค่ะอยากจะแนะนำเพื่อนๆต่อด้วยซ้ำอะค่ะก็รู้สึกว่า ไปถึงประเทศชาติเลยก็กังวลเนอะว่ากลัวว่าจะ เสียดายอะค่ะเสียดายที่เด็กที่มีศักยภาพเพียงพอหรือว่าเยอะมากเนี่ยต้องมา โดนอุปสรรคด้วยเรื่องของคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากถึงคุณครูด้วยว่าให้มาเวิร์กช็อปนี้กันเยอะๆเพื่อที่จะไปพัฒนาเด็กต่อไปค่ะ ก็คือตอนนี้อยากจะเชิญชวนมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดหรือใครหรือจะมีแฟนสามีหรือภรรยาเป็นคนอังกฤษแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้หลักก็ได้ค่ะก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเวิร์กช็อปนี้จะได้มาได้แนวคิดใหม่ที่ถูกต้องในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆกับลูกกับหลานไปรุ่นต่อๆไปเลยอะค่ะค่ะก็เป็นประโยชน์มากๆจริงๆค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกับเวิร์กช็อปนี้แล้วก็ถ้ามีเวิร์กช็อปหน้าอีกก็จะลงไปเรื่อยๆค่ะ
You.